ฉันน่ะเป็นคนรักแม่มาก อะไรที่เขาว่าดี ฉันก็หามาให้แม่ตลอด เพราะว่าฉันอยากให้แม่อยู่กับฉันไปนานๆ ตายแล้ว ไหนไหนไหนใครตาย ตอนนี้ยังไม่มีใครตายหรอก แต่ถ้าแม่ยังกวาดบ้านอยู่แบบนี้เกิดเป็นลมเป็นแล้งขึ้นมาจะทำยังไง อยู่เฉยๆแม่ก็รู้สึกเบื่อ อยากยืดเส้นยืดสายบ้าง ปล่อยให้แม่ทำงานบ้านเถอะนะลูก เล็กๆน้อยๆแค่นี้ แม่ทำได้สบายมาก ไม่จ้ะแม่ หนูจะไม่ยอมให้แม่เหนื่อยเด็ดขาด ต่อไปนี้หนูขอสั่งให้แม่อยู่เฉยๆก็พอ เชื่อหนูนะจ๊ะแม่ ก็ได้ก็ได้ ทำไมวันนี้ฉันรู้สึกปวดเนื้อปวดตัวจังเลยเนี่ย แม่เป็นอะไรเหรอจ๊ะ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ตื่นมาก็ปวดเนื้อปวดตัวเลยลูกเฮ้ยแม่ ไว้ถ้าหนูเลิกงานหนูจะรีบพาแม่ไปหาหมอนะจ๊ะ ไม่ต้องไปหาหมอหรอกลูก เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้เอง เดี๋ยวแม่หายาหม่องมาทาแป๊บๆก็หาย เร่เข้ามาจ้าเร่เข้ามายารักษาสารพัดโรคมาแล้วจ้า แก้เหน็บชากระดูกทับเส้นประสาทปวดเมื่อยตามตัว ปวดข้อปวดเข่าหอบหืดภูมิแพ้รักษาได้หมดเลยจ้า กินแล้วไม่หายยินดีคืนเงินนะจ้า ยาอะไรอ่ะน่าสนใจจังเลย ซื้อไปให้แม่กินดีกว่า แม่ของเราจะได้หายเร็วๆแม่คะฉันสนใจยาตัวนี้นะจ๊ะ อันนี้เขาเรียกว่ายาชุดนะจ๊ะ ชุดหนึ่งเนี่ยมี 4 เม็ด กินวันละ 3 ครั้งติดต่อกัน 5 วันก็หายแล้วจ้า หายเร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะ แสดงว่าต้องเป็นยาดีแน่เลย งั้นจัดมาให้ฉันเลยค่ะ 15 ชุด ได้จ้า แม่ลองกินยาตัวนี้ดูนะจ๊ะ คนขายเขาบอกว่ารักษาได้สารพัดโรคเลย แม่จะได้หายเร็วๆ ขอบใจนะจ๊ะลูก ลูกของแม่เนี่ยช่างกตัญญูจริงๆ รีบกินเถอะจ้ะแม่ หนูอยากให้แม่หายแล้วอ่ะลูก พอตื่นเช้ามาอาการปวดของแม่ก็หายเป็นปลิดทิ้งเลย ยาเขาเนี่ยดีจริงๆ หนูดีใจจังเลยจ้าที่แม่หายเป็นปกติ สงสัยหนูต้องไปอุดหนุนแม่ค้าขายยาคนนั้นใหม่ซะแล้ว นี่แม่ค้ายาที่ฉันซื้อไปเมื่อวานเนี้ยมันดีจริงๆ ตอนเนี้ยแม่ของฉันหายเป็นปกติแล้วนะ ดีใจด้วยนะจ๊ะ ว่าแต่จะสั่งอะไรก็รีบสั่งนะ ฉันเป็นแม่ค้าเร่ขายยาที่นี่วันสุดท้าย พรุ่งนี้ฉันก็ไปขายยาที่ใหม่แล้ว งั้นฉันจะซื้อตุนไว้เยอะๆเลย เอายาชุดที่ฉันซื้อไปเมื่อวานเนี้ยมาเพิ่มอีก 30 ชุดนะจ๊ะ ได้เลยจ้า เดี๋ยวฉันจัดให้ วันนี้ฉันมีสินค้าใหม่มานำเสนอด้วยนะ อันเนี้ยเป็นยาอายุวัฒนะบำรุงร่างกายคนแก่ ถ้ากินทุกวันอยู่ได้เป็นร้อยปีแน่นอน น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย งั้นเอายาอายุวัฒนะแบบนี้ให้ฉัน10 ขวดเลย แม่จ๋า หนูซื้อยาอายุวัฒนะมาให้แม่ด้วยนะ ต่อไปเนี้ยแม่ต้องกินยานี้ทุกวันนะ จะได้อยู่กับหนูเป็นร้อยปีเลย จ้ะลูก แม่จะกินทุกวันไม่ให้ขาดเลย ทำไมวันนี้แม่ของเราตื่นสายผิดปกตินะ ไปดูสักหน่อยดีกว่า แม่จ๋าแม่ตื่นได้แล้ว ฮะ แม่ เพราะความหวังดีของฉันแท้ๆทำให้แม่ต้องตาย ถ้าฉันไม่ซื้อยาจากแม่ค้าเร่มาให้แม่กิน แม่ของฉันคงอยู่กับฉันไปอีกนานแสนนาน แม่จ๋าหนูขอโทษ <laughs> ไม่รู้ว่าคนที่กินยาที่ฉันขายไปจะเป็นยังไงบ้างนะ เพราะยาที่ฉันขายมีส่วนผสมของสเตียรอยด์เมื่อกินเข้าไปอาการปวดจะหายไปอย่างรวดเร็ว หากกินเป็นเวลานานอาจส่งผลให้เกิดภาวะไตวายได้